มาดูกันนะคะรอบชิงชนะเลิศ
ไม่เป็นไร
นานา
ต่อไปต่อไป
คัพ 2020 ระหว่าง ทีม Emergency Room ER กับ Pangkae รวมนะคะ รวม Pangkae นะคะ อันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศเซตแรก
ลองหลังพี่
ตอนนี้
ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อก
แต้มอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย แต้มอยู่ที่20 ต่อ 21เลยไหม21 ต่อ 16โอเค
21-16
ตอนนี้เสิร์ฟโดยพี่ต้อง พี่ต้องพี่ของต้นกล้า อ้าว มาดูกันนะคะ มือหนึ่งคือ พี่ต้องมือสองคือพี่ดากี้ โดยมีครูปูเป็นคนตั้ง แล้วก็จะมีครูส้ม มีพี่มิ้ง มีพี่บีมเล่น รวมดาว Pangkae เย้สวยงามเหนียวเหนียวโอเค ตอนนี้มือสองขึ้นนะคะ จะเป็น ตอนนี้ฝั่ง ER เสิร์ฟ ER พี่ดากี้รับ พี่ดากี้คนนี้คือพี่ดากี้นะคะ โอ้ยไม่ต้องถ่ายเยอะหรอกแค่พอ เหนียวเหนียวได้ER ได้แต้มนะคะ ตอนนี้ไปที่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
18 ต่อ 22
มาแล้ว
ER เสิร์ฟพี่ดากี้รับ พี่ดากี้ตี โอ้อันนี้เร็วไปหน่อย มือเร็วไปหน่อย
เอาอีกเอาอีกเอาแบบนี้เอาแบบ
อย่าเอียง ER เสิร์ฟต่อ ER ได้ไปที่19แล้ว พี่ต้องรับ ครูปูตั้งพี่ดากี้ตีนี่ตีสนั่นเลยนะคะบล็อกออกไปแล้วกลายเป็น Pangkae นำเป็น23 ต่อ 19มาดูตอนนี้ครูส้มเสิร์ฟ เริ่มเสิร์ฟ โอเคนะคะ บล็อก อ้าวเล่นมาใหม่เล่นมาใหม่เปิดบอลอ้าวครูปูตั้งอ้าวไปแล้วบอลไปแล้ว อ้าวอ้าวลอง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 อ้าวโอเคยังได้ พี่มิ้งตีโอเค อ้าวทาง ER แก้บอลมาแล้ว เปิดโดยพี่บีมครูปูตั้งพี่ดากี้ตามตี ไม่ตีโอ้ กะว่าจะวางบอลปรากฏว่าออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ ER ตามมาที่20เป็น20 ต่อ 23 ER เสิร์ฟ พี่บีมเปิดบอลมาตีให้พี่ดากี้ตีลงไปแล้วนะคะ
เอาเหรอ
แต่ว่าออก โอเคนะคะ ตามมาเป็น21 ต่อ 23 ระวังนะคะ Pangkae ER เสิร์ฟ โอเค ช่วยหน่อย พี่ดากี้ไป อ้าว ไปโน่นอีก ขอเวลานอกครับ Pangkae ขอเวลานอกนะคะ โดยโค้ชคุณครูอภิชาติ อันนี้คือท่านผู้ชมของทีม Pangkae ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณครูและนักเรียน โรงเรียนบ้าน Pangkae เป็นทีมที่ได้รับเชิญจากโรงพยาบาลปากช่องนานา นอกนั้นก็จะเป็นทีมของโรงพยาบาลอีกสี่ทีม จะมีทีม Pangkae ที่ไม่ใช่หน่วยงานของโรงพยาบาลที่เข้ามาเล่นด้วย แล้วก็ได้ถึงรอบชิงชนะเลิศ ตอนนี้แต้ม Pangkae นำอยู่ที่ 23 ต่อ 22 ก็คือบอลออกมั่งอะไรมั่ง ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า เราจะทำสำเร็จหรือไม่ โอเคนะคะ Pangkae สู้ มาดูนะว่าจะทำได้หรือเปล่าอีก 2 แต้มนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ER เสิร์ฟนะคะ Emergency Room ห้องฉุกเฉินนั่นเอง พี่ต้องเปิดบอลมา พี่ดากี้ตีเรียบร้อยเหลือแต้มเดียวค่ะ หวังว่า Pangkae คงจะได้นะคะ นี่คือท่านผู้ชมกองเชียร์ กองเชียร์ เดี๋ยว มาดูลูกสุดท้ายว่าจะได้หรือเปล่า เรียบร้อยค่ะ กลายเป็นทีม Pangkae นะคะ ชนะไป 25 ต่อ 22 ดูแต้มนะคะ 25 ต่อ 22 นะคะ รอเล่นเซต 2 ต่อไป โอเค